มาแต่ว่าอูโดนเตะก้านคอครับโอ้แรกแล้วขวาสองทีสามทีโอ้ยอมดีเดือดจริงๆวันนั้นแหละครับปักเข้าไปโอ้ยลงเลยครับต้องนับแปดโอ้โหอย่างนี้ต้องบอกว่ารอดหรือไม่รอด สนับสนุนโดยรักน้ำเพราะน้ำคือชีวิตน้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้นะครับแหมดูโปรยแล้วครับรอดไม่รอดเป็นการพบกันระหว่างรุ่งเพชรเพชรเจริญครับแชมป์ปูเสือตัวที่สิบสามนี่ครับกางเกงสีแดงนะครับโดนพลาดพลั้งไปเหมือนกันวันนั้นพบกับเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยครับดูว่าโอ้โหเหตุการณ์วันนั้นเกิดอะไรขึ้นยี่สิบสี่สิงหาคมเอ้าสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดโดนปักเข้าไปครับโอ้ต้องโดนนับเลยครับเพชรชาติชายอาจารย์เชิดชัยชานนท์ศรีชรัตน์นับถึงแปดนะครับหลังจากนั้นก็เดินลุยแล้วครับไม่ให้โอกาสทองเอาหมัดทั้งหมัดทั้งเข่าแข้งด้วยโอ้เตะก้านคอแม่กะเอาแจ็คพอตรางวัลพิเศษเลยจับแล้วก็ต่อยเอาฟื้นไม่ฟื้นเพชรชาติชายฟื้นหรือยังถ้าไม่ฟื้นโดนแน่ๆครับแม่รุ่งเพชรแชมป์ปูเสือตัวที่สิบสามเดินอัดอัดเดินขู่เดินอัดเลยครับทุกรูปแบบอ้าวโอ้โหกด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 แล้วก็ต่อยกดแล้วก็ต่อย โอ้โห แม่ดูหน้าครับดูหน้าของเพชรชาติชายนั้นหน้าแดงกรำนะครับอ่ะอย่างนี้แสดงว่าฟื้นแล้วเดินเข้ามาโดนโยนเข่าจับแล้วครับอือ โอ้โหอัดเข่าคืนอ่ากอดไว้ก่อนพ่อสอนไว้ดูหน้าดิครับปูดแล้วเอาแล้วใช้มาสวนแล้วครับเอาโดนนับแปดต้องเอาคืนโอ้โหรุ่งเพชรรุ่งเพชรตั้งรับแล้วครับเป็นฝ่ายตั้งรับแล้วอ่าเดินบ้าดีเดือดแล้วครับอ่าใช้ถีบเอาไว้เอาหมัดแล้วครับดูตาต่อตาของเพชรชาติชายครับปูดเลยครับตาซ้ายสับศอกใส่เข้าไปโอ้โหแลกกันเดือดจริงๆหมดยกครับ มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี โอ้โหหมัดกับแข้งครับ แต่ว่าลูกดีครับปักเข้าไปเต็มกระหมับถึงกับต้องนับแปดนะครับ super slow ที่ปลายคางเลยอย่างนี้นะครับกลับมาชกกันต่อครับเกมเดือดแล้วครับหลังจากที่เพชรชาติชายนั้นโดนนับแปดไปนะครับเพราะฉะนั้นต้องเกมนี้แหละครับเกมเดินแล้วครับไม่มีทางอื่นแล้วต้องเรียกคะแนนคืนให้ได้โยนเข่าอัดเข้าไปโอ้โห พุ่งเข้าไปเตะเลยครับจับโยนเข่าแล้วก็ใช้หมัดแล้วทุกรูปแบบครับต้องเรียกคะแนนคืนให้ได้สองยกที่เหลือเดินต่อยครับขณะที่รุ่งเพชรก็ดักครับดักจังหวะสองโอ้แต่ว่าแม่ก็เดินดีจริงๆครับเพชรชาติชายสับศอกต่อยบนลงหูลำตัวหมัดครับหมัดล้วนๆมีแข้งเสริมเล็กน้อยอย่างน้อยต้องนับแปดให้ได้วางขวาจับดันดันดันแล้วก็เตะครับแม่สามเก้าอาจารย์เชิดชัยชานนท์สิงห์รัตน์โอ้โห แม่คุณกิมหยูกับพ่อของเพชรชาติชายครับยืนลุ้นเลยครับบอกว่าต้องเดินอัดศอกสับเข้าไป อ่านับแปดให้ได้สักครั้งหนึ่งนะอย่างนี้สนุกแต่ว่าไม่เล่นด้วยเหมือนกันครับเพชรรุ่งอารุ่งเพชรครับรุ่งเพชรถีบจับของตีจับตีเสียบนี่นะครับความเก่าของแกไม่เข้าแชมป์ปูนเสือ เดินเข้ามาโดนถีบโดนถีบจัดตลอดเลยครับนี่ทำให้คู่ต่อสู้นั้นกังวลเข้าไม่ติดเลยครับถีบอีกแล้วถีบเท่านั้นแหละครับที่จะรักษาชีวิตยั่งยืนเอาไว้โอ้โหยอมเลยครับอย่างนี้ยอมเดินยอมเลยครับหมดยก แต่แกใช้ลูกถีบนะครับกันเอาไว้สุดท้ายแล้วเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับรุ่งเพชรโอ้โหยอดมวยไปดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี นี่แหละครับถีบถีบใครคิดว่าสำคัญถีบเพื่อชัยชนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ